ก็เปิดไฟฉุกเฉินก่อนครับ การเปิดไฟฉุกเฉินเป็นการบอกให้รถข้างหลังเขารู้ว่าเราจะถอยหลังเทียบฟุตบาทเนาะ แต่ถ้าเราจะนำหน้าเข้า เราจะไม่เปิดไฟฉุกเฉิน เราจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแทน โอเค ตอนนี้เรามาเกียร์หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเค ปล่อยคลัตช์ช้าๆครับน้องแบม เท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกปล่อยคลัตช์ช้าๆ ให้ข้างรถด้านซ้ายของเราห่างจากรถคันสีดำนะประมาณ1 เมตรช้าๆครับ โอเค แล้วเราจะตั้งหลักโดยให้รถเรานะ เลยท้ายรถเข้าไปก่อนนะครับ โดยให้ตัวของเราอยู่ตรงท้ายรถของรถกระบะคันนี้ ช้าๆขึ้นไปหยุดปุ๊บ ในบางคลิปเขาจะบอกว่าให้กระจกข้างของเราตรงกับกระจกข้างเขาไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะอะไร ความยาวรถทำไมครับ
ไม่เท่ากัน
2นี่รถคันนี้เข้าหน้ารถสวนเลนเรา จะใช้หลักการนั้นไม่ได้นะครับ โอเค ได้แล้วปุ๊บเราเข้าเกียร์ถอยหลังเลย วางก่อนดันซ้าย2จังหวะ ดีครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนี่จะมีกล้องขึ้นเลย ยังไม่หมุนครับน้องแบม เราต้องถอยหลังก่อนโอเคขึ้นมาให้ตรงก่อน โอเคถอยหลังครับ ดูรถข้างหลังด้วยนะมองข้างหลังครับน้องแบมหันมองข้างหลังนี้ ให้ท้ายรถเราตรงกับหน้ารถเขา หยุดครับ แล้วก็หมุนซ้ายให้สุด พอหมุนซ้ายสุดปุ๊บหมุนสุดแล้วคลายออกไปทางด้านขวานิดนึงเพื่อป้องกันให้ระบบบังคับเลี้ยวเพื่อป้องกันให้ระบบพวงมาลัย power เสียเร็วนะมองกระจกมองข้างด้านขวาครับปล่อยรถไหลช้าๆให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านในของรถข้างหลังไปนิดนึง อีกนิดนึง ได้แล้วหยุดปุ๊บเมื่อกี้แล้วหมุนซ้ายคืนขวากลับให้รถพ่วงหงายมา2ครั้งนับ1นับ2พอโอเคแล้วปล่อยรถไหลครับ ให้ด้ามจับประตูแรกตรงนี้นะอยู่ตรงกับฟุตบาท ให้ช้าสำคัญคือต้องช้า อีกนิดนึง พอหยุดปุ๊บ ได้แล้วนะนี่ประมาณนี้เลยท้ายรถเราเอียงด้านซ้ายใช่ไหมครับหมุนขวาให้สุดรถหยุดก่อนหมุนขวาให้สุดเลยจ้ะ หมุนสุดปุ๊บคืนกลับมาทางซ้ายนิดนึงแล้ว เบรกแปะไว้ปล่อยคลัตชช้าๆท้ายที่ เอียงเข้าหาฟุตบาทจะปัดออกหน้าจะปัดเข้าไปแทนที่ ปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหล ปล่อยคลัตช์มา ช้าๆช้าๆไปครับยังได้อยู่ นะครับมีกล้องก็มองกล้องเห็นไหมท้ายรถเรากับหน้ารถเขายังอยู่ไกล นะครับถอยนิดนึง ปล่อยครับปล่อยคลัตช์ให้รถขนานกับฟุตบาทช้าๆอีกนิดนึง ยังได้อยู่อีกนิดนึง หยุดปุ๊บ ได้ละขึ้นกลับนะครับ1 2โอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้นะครับเข้าเกียร์ว่าง แล้วดึงเบรกมือ โอเคนี่เราสามารถถอยหลังเทียบฟุตบาทได้เลยใน ครั้งเดียวนะแต่รถเราอาจจะยังไม่ชิดเท่าไหร่ไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวเราฝึกบ่อยๆก็จะคล่องนะเพียงแต่ว่าให้รู้หลักไว้เมื่อกี้เราถอยเข้ามาในครั้งเดียวเลยใช่ไหมไม่ต้องแก้เลยนะมันเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามายังไงเราจะออกไปอย่างนั้นโอเคก็เหยียบ เบรกแล้วก็ลดเบรกมือลง ดึงขึ้นมาแล้วกดปุ่มแล้วก็เหยียบคลัตช์สุดเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแทนหมุนขวาให้สุดก่อน สุดเลยนะสุดเลยครับแล้วขึ้นกลับมาทางซ้ายโอเคมองกระจกมองข้างทางขวามีใครไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครปล่อยคลัตช์เบาๆ แล้วก็มอง มองขวาซ้ายอีกทีหนึ่งปล่อยคลัตช์เบาๆให้หน้ารถเราพ้นรถคันสีดำก่อน พ้นปล่อยนิดนึงพ้นแล้วขึ้นกลับเลยดีมากครับแล้วก็หมุนครับดีครับเอาขึ้นกลับเมื่อกี้เราหมุนซ้ายขึ้นขวากลับ โอเคเราจะตรงผ่านทางแยกนี้นะครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเราไปฝึกขับใช้ดูนะครับสวัสดีครับ